วันนี้จะพูดเรื่องของชีวิตอีกเรื่องหนึ่ง คือเรื่องกิน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตหรือเป็นความต้องการของชีวิต แต่ที่ว่ากิน กินในที่นี้ต้องเข้าใจว่ากินจริงๆ คือบรรจุอาหารเข้าไปในปากแล้วกลืนลงไปในท้องจริงๆ ไม่ใช่กินอย่างที่คนชอบพูดกันในสมัยนี้ ซึ่งหมายถึงการกินสินบนหรือการฉ้อราษฎร์บังหลวง กินเศษกินเลย กินอย่างนั้นไม่ใช่ความต้องการของชีวิต แต่เป็นความต้องการของกิเลส ข้าพเจ้าไม่พูดที่จะพูดนี่ พูดเรื่องกินข้าวกินน้ำธรรมดานี่เอง ร่างกายของคนเราผสมขึ้นด้วยธาตุ ซึ่งเป็นเนื้อสดหนังสด ไม่เหมือนสิ่งของอย่างอื่นที่สร้างด้วยธาตุที่เป็นของแห้ง อย่างโต๊ะเก้าอี้ ทำแล้วก็แล้วกัน ร่างกายจึงเป็นของที่ต้องซ่อมต้องสร้างกันไม่รู้จักเสร็จตั้งแต่เกิดจนตาย พระท่านพูดถึงหลักบริหารร่างกายว่า อกคลนต้องมีอะไรไหลเข้าไหลออกอยู่เสมอ จึงจะไม่ตาย หายใจเข้าแล้วต้องหายใจออก รับประทานอาหารเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นอุจจาระ ดื่มน้ำเข้าไปแล้วก็ถ่ายออกมาเป็นปัสสาวะ เป็นเหงื่อไคล มีเข้ามีออกอยู่อย่างนี้ ตัวเราจึงไม่ตาย ถ้ามีแต่เข้าอย่างเดียว ไม่มีออกก็ตาย หรือมีแต่ออกแล้วไม่เข้าก็ตายเหมือนกัน ก็ลองดูแค่ลมหายใจก็ได้ ลองหายใจเข้าอย่างเดียว อย่าหายใจออกเลย สัก 10 นาทีก็รู้เรื่อง เรื่องการกินอาหารเข้าไปทางปากก็เหมือนกัน เรื่องลมหายใจคือกินเข้าไปแล้วก็ต้องถ่ายออกมา เพราะฉะนั้นการกินจึงเป็นงานอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา กินกันไม่รู้จักสิ้น กินกันไปหยกๆ เมื่อกลางวันนี่เอง ตกเย็นก็เริ่มหิว จะกินอีกแล้ว นี่ก็กินไปแล้ว พอนอนตื่นขึ้น พรุ่งนี้ก็ต้องกินกันอีก เพราะหิว ความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง ความหิวทางพระท่านสอนว่าเป็นยอดของโรค ซิมอัฏฐาปรมาโรคา ซึ่งแปลตรงตัวว่าความหิวเป็นโรคอย่างยิ่ง หมายความว่ายิ่งกว่าโรคอื่นๆ ยิ่งอย่างไร ยิ่งอย่างนี้คือโรคอื่นๆ เช่น ปวดหัว ปวดท้อง เป็นไข้ ตลอดจนโรคดับ โรคปอดและโรคอื่นๆ ทั้งหมด นานๆ เราจะเป็นสักครั้งหนึ่ง บางทีหลายๆ ปีจึงจะเป็นไข้สักครั้งสองครั้ง บางทีหลายๆ ปีจะเป็นสักทีหนึ่ง แต่โรคหิวนี่เป็นอยู่ทุกวัน มันกำเริบวันละสองครั้งสามครั้ง ปีหนึ่งมี 365 วัน โรคหิวเรากำเริบถึง 1,095 ครั้ง ถ้าคนอายุ 60 ปี โรคหิวของเราก็จะกำเริบถึง 65700 ครั้ง นี่ก็เรียกว่ามันยิ่งกว่าโรคทั้งหลายทั้งปวงในทางกำเริบบ่อย ถ้าคิดดูให้ดีแล้ว คนในโลกนี้เป็นคนป่วยทั้งนั้น ป่วยเป็นโรคหิว ประการที่สอง โรคอืด เมื่อเป็นมาแล้วเราหาหยูกยารักษาหายแล้ว หายขาด หรือนานๆ จึงจะกลับเป็นอีก แต่โรคบางอย่างไม่รักษาก็หายได้เอง หรือบางทีก็ขอผ่อนผันได้บ้าง เช่นตอนกลางเดือนนี่ป่วยไม่มีเงินจะรักษา ผัดไปรักษาเอาต้นเดือนหน้า ให้เงินเดือนออกเสียก่อนก็ยังได้ แต่โรคหิวนี่ร้ายกาจนัก รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายขาด หายแล้วเป็นอีก และเมื่อเป็นโรคหิวแล้ว จำเป็นที่จะต้องรักษาในวันนี้ ถ้าขืนไม่รักษาหรือผัดไปต้นเดือนหน้าอย่างว่าต้องตายแน่แน่